สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ อันนี้จะมารีวิวหุ้มเบาะแบบสวม เป็นรถ Honda City นะครับ ปี 2022 23 24 เนี่ยนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็โฉมนี้ก็ออกมาสัก 2-3 ปีได้แล้วครับ นี่มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ สวมไปแล้วมาดูงานกันครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลด้ายเย็บนะฮะสีครีมนะครับ อย่างนี้ นะครับ นี่สวมทับนะครับ ดูผิวเผินนี่ดูไม่ออกว่าเป็นตัวสวม ข้อดีของตัวสวมคือช่วยรักษาเบาะเดิมไว้ไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิม แต่เบาะสวมมีมากมายหลายแบบนะครับ หลายยี่ห้อหลากหลายในท้องตลาด แต่ว่าถ้าเป็นงานของคาร์ไบนี่ดูกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีกระเป๋าสองข้าง หนังที่ใช้หนา 1 มิลเต็ม ประกบฟองน้ำ 5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดให้ดูตรงนี้นะครับ ผ้าทีคอร์ดทำหน้าที่คือรับแรงซับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำหนักลงไปที่ตรงคนนั่งลงไปตรงพื้นนะฮะตรงที่นั่งเนี่ย ตัวฟองน้ำเป็นตัว soft นะครับ และตัว ผ้าทีคอร์ดเนี่ยเป็นตัวรับแรงสลิปเขาเรียกรับแรงปีแตกข้างล่างเนี่ยครับ ฉะนั้นหนังทนไม่ทนมันขึ้นอยู่กับว่าด้ายที่ใช้เย็บกับการปีแตก บางคน ซื้อรถแล้วก็แถมหุ้มเบาะหนังเทียมใช้ไม่เท่าไหร่ก็จะปีอย่างนี้เลย อย่างนั้นคือ ก็ไม่ได้ลองผ้าทีคอร์ดในการลามิเนตไว้นะครับ อันนี้ผมอธิบายพื้นฐานคร่าวๆ แต่ถ้างานของคาร์ไบโปรดักต์นี่รับประกันนะครับว่าเราทำกับวิธี OEM ฉะนั้นความคงทนนี่เรากล้ารับประกันการปีแตกให้ถึง 3 ปีเลย นะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้นะฮะเบาะเนี่ยมีเท้าแขนกลางแล้วก็ สวมนะครับเนี่ยสวมแล้วก็นี่เราก็เจาะแล้วก็ยัดลงไปข้างในนะมองนี่แทบไม่ออกนะครับ ถ้าใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ มีขนร่วง เราก็ป้องกันด้วยชุดสวมนี่แหละครับ สวมแล้วดียังไง ก็ สิ่งสกปรกก็จะไม่ลงข้างล่างตัดปัญหาเรื่องฝุ่นอะไรออกไป เหมือนกับแบบยึดติดเลยนะครับ เราทำเนี่ยดูนะครับเนี่ยให้สังเกตเลย บางทีลูกค้าสับสนนะ โทรเข้ามาถามเราอ้าวคุณไม่ลอกเหรอคุณทำเนี่ยเราบอกว่าเราไม่ลอกนะ ดูจากงานเราได้จริง ๆ เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีการตัดแต่งวิดีโออะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ข้างหลัง Honda City นะฮะ ดูข้างหลังครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้เบาะแยก64นะครับ ตรงนี้ว่าพับเพิ่มทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเนี่ยนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยพับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพับทางนี้ก็ได้นะฮะตัวนี้เราก็ต้องเจาะลงไปเหมือนเดิม นะครับ ล็อกอย่างนี้นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ นะครับฝั่งหนึ่งเบาะก็ยังพับได้แยก6-4นะครับนี่ก็แยกเป็น2ส่วนนะครับ แล้วก็ด้านคนขับ สำคัญของเราเนี่ยได้ที่ใช้เย็บเนี่ยได้ไนล่อนอย่างดีอย่างนี้นะครับเนี่ยได้นี่เป็นได้ไนล่อนนะครับถ้าเราใช้ทั่วๆไปประหยัดโดยใช้ด้ายเย็บผ้ามาเย็บก็ยิ่งปริแตกง่ายเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเป็นด้ายเบอร์ใหญ่ที่ใช้กับเย็บเบาะรถยนต์เนี่ยมันจะต้องมีด้ายที่มาตรฐานนะฮะถ้าความคงทนเนี่ย นะฮะ ต้อง คุ้มค่าเงินนะฮะหลักคิดของทางร้านเราคืออย่างนี้นะครับ เนี่ยปูพื้นก็เป็นตัวหนานะครับตัวนี้หนาหนา13 มิลเลยหนังตัวเดียวกับตัวทำเบาะหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา ลูกค้าเนี่ยเห็น มากมายหลายยี่ห้อนะครับสีคล้ายๆกันแต่ลูกค้าไม่สามารถรู้เลยข้างในว่าเขาใส่อะไรลงไปทำกรรมวิธีแบบไหนนะครับแต่ถ้าของเราเนี่ยกล้าพูดเลยนะครับว่าเราใช้หนังตัวเกรดเดียวกันนะครับกับตัวทำเบาะ นี่ครับ ฝีมือการตัดเย็บก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยของแต่ละร้านแต่เราให้ดูผลงานของเรา นะครับผลงานของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย สวมนะครับเนี่ยไม่ได้แบบยึดติดนะสวมไม่เสียเบาะเดิมนะครับไม่ใช้ถอดออกของเดิมยังอยู่อย่างเดิม นะครับปูพื้นก็ใส่เป็นตัวล็อกแผ่นตัวนี้ก็เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยอลูมิเนียมนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทาน ร้านอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับเราอยู่มีแผนก แยกกันเป็นแผนกนะครับตัดเย็บรอรับได้เลยแผนกค้าส่งแผนกค้าปลีกนะจอดรถสะดวกนะครับลานจอดรถของเราเองเลยนะครับนี่ นะลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับ ในนามคาร์ไบรท์โปรดักต์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ